12 เวลาทองของการใคร่ครวญอัลกุรอานนี้ผมนำเอามาจากหนังสือนี้นะคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานผมได้เรียบเรียงรวบรวมมาเนี่ยจากหลักการที่มาจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางคนที่ชมอยู่คลิปนี้เนี่ยอาจจะนำเอาบางข้อเอาไปปฏิบัติกันเลยแต่ผมจะสรุปให้ทั้ง12ข้อเลยนะครับเวลาที่1เวลาแรกที่เราสามารถใคร่ครวญอัลกุรอานได้ก็คือในละหมาด5เวลาจริงๆเราอาจจะเห็นว่าละหมาด5เวลาเนี่ยมันเป็นการละหมาดสั้นๆก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราใช้เวลาสั้นๆนี้อย่างมีคุณภาพมันจะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยถ้าเราสามารถจะนำไปปฏิบัติได้นั่นก็คือขณะที่เราอ่านอัลฟาติฮะห์ขณะที่อิหม่ามถ้าเราเป็นมะมูมละหมาดเสียงดังละหมาดมักริบอิชาหรือซุบฮีที่มัสยิดเนี่ยเราตั้งใจฟังอิหม่ามโดยเฉพาะเวลาละหมาดฟะญัรเวลาซุบฮีเนี่ยเพราะเป็นช่วงเวลาที่อิหม่ามถ้าเขาจะอ่านยาวนิดนึงเพราะเป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เป็นเวลามาลาอิกะฮ์จะมาเป็นพยานนะฮะอินนะกุรอานัลฟัจริกานะมัชฮูดะการอ่านอัลกุรอานในเวลาฟะญัรก็คือในเวลาละหมาดซุบฮีเนี่ยจะได้รับการเป็นพยานจากใครจากบรรดามาลาอิกะฮ์สองกะกะกลางวันและกะกลางคืนนะครับดังนั้นในเวลาละหมาด5วักตูเนี่ยเราสามารถจะใคร่ครวญอัลกุรอานได้เวลาที่2ละหมาดตะเราะเวียห์ละหมาดตะเราะเวียห์แน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่เราฟังอัลกุรอานแบบยาวๆแล้วก็อยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับเวลาที่3คือละหมาดกิยามุลเลนยามค่ำคืนโดยทั่วๆไปเนี่ยจริงๆแล้วละหมาดยามค่ำคืนโดยเฉพาะละหมาดวิเตสเป็นละหมาดที่คู่กับอัลกุรอานนะฮะฟะเอาติรูยาอะห์ลัลกุรอานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกบรรดาชาวอัลกุรอานทั้งหลายจงละหมาดยามค่ำคืนจงละหมาดวิเตสเถิดแล้วก็นักวิชาการหรือบรรดาผู้รู้หรือว่านักท่องจำอัลกุรอานหลายๆคนเนี่ยเขาจะทบทวนกุรอานดีที่สุดนะคือในขณะละหมาดและละหมาดที่ดีที่สุดก็คือละหมาดยามค่ำคืนรวมถึงละหมาดวิเตสด้วยดังนั้นก็เป็นจังหวะที่เราจะได้อ่านอัลกุรอานวะรอตติลินกุรอานตัรตีละอายะเนี่ยอยู่ในสุเราะห์อัลมุซซัมมินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาเป็นอายะแรกๆสุเราะห์แรกๆที่เราประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ละหมาดยามค่ำคืนและก็อ่านอัลกุรอานแบบช้าๆอย่างใคร่ครวญนั่นเองนะครับที่4เวลาที่4คือในช่วงเดือนรอมฎอนอันนี้แน่นอนเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานเวลาที่5ก็คือขณะเดินทางถามว่าทำไมขณะเดินทางเพราะเป็นช่วงเวลาที่เรามีเวลาไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยกับรถด้วยกับเครื่องบินด้วยกับรถไฟอย่าให้เวลาในการเดินทางเนี่ยสูญเปล่าดังนั้นถ้าเรามีจังหวะในการที่จะเดินทางแล้วจงเลือกอาจจะเลือกสักหนึ่งซูเราะห์ในการฟังในการท่องจำหรือในการศึกษาถ้าเราสามารถที่จะอ่านได้เช่นอยู่บนเครื่องบินเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่เรามีแอปอัลกุรอานเราสามารถอ่านเบาๆนะอย่าไปรบกวนคนรอบข้างก็สามารถที่จะให้เป็นเวลาทองในการใคร่ครวญอัลกุรอานได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาที่6ก็คือเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆร่วมสมัยเกิดขึ้นสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ากุรอานได้มีคำอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอัลกุรอานนะครับดังนั้นมีเหตุการณ์ใด เราอาจจะมี1ซูเราะห์หรือมีกลุ่มอายะห์ที่เราสามารถจะนำเอาไปศึกษาเพิ่มเติมได้เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นๆอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะนำเอาอัลกุรอานมาใคร่ครวญในเวลานั้นเรื่องนี้ก็เป็นหลักการจากอัลกุรอานที่เป็นอัสบาบุนนูซูลสาเหตุแห่งการประทานลงมาของอัลกุรอานเวลาที่7ก็คือช่วงเวลาเดินทางไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ถามว่าทำไมเพราะเป็นจังหวะเวลาที่เราจะได้ไปอยู่ในแผ่นดินที่อัลกุรอานเคยถูกประทานลงมาไม่ว่าจะเป็นที่มักกะฮ์หรือมะดีนะห์ก็ตามโดยเฉพาะกลุ่มอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับการทำฮัจญ์แล้วก็อุมเราะห์นะครับที่เราสามารถจะใช้กลุ่มอายะห์เหล่านี้ศึกษาช่วงที่เราเดินทางไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์โดยเฉพาะอย่างสมมติผมยกตัวอย่างเช่นพี่น้องจะศึกษาหรือใคร่ครวญอัลกุรอานตอนอยู่ไปมะดีนะห์เนี่ยซูเราะห์อัลฮุจุรอตเพราะเป็นซูเราะห์ที่บอกถึงการมีมารยาทของมุสลิมต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลเราศึกษาหาจังหวะศึกษาและใคร่ครวญ2หน้าครึ่งในซูเราะห์อัลฮุจุรอตในมัสยิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมมากๆหรือศึกษาซูเราะห์อัลฮัจญ์สำหรับคนที่ไปฮัจญ์ก่อนหมายถึงว่าไปช่วงแรกๆไหนๆก็จะทำฮัจญ์อยู่แล้วใช่ไหมครับอาศัยจังหวะเวลาเนี่ยมี10หน้าศึกษาแปลภาษาไทยในมัสยิดนบีหรือมัสยิดฮารอมมีอัลกุรอานฉบับภาษาไทยอยู่ที่นั่นเราสามารถที่จะไปศึกษาได้เป็นต้นเวลาที่8ก็คือเมื่อได้รับฟังอายะห์อัลกุรอานจะในละหมาดหรือนอกละหมาดก็ตามอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมอาจเคยใช้นะว่าจังหวะเวลาที่เราไปได้ยินอายะห์ใดมาเอ้ยเราอาจจะไม่รู้ความหมายแล้วเพิ่งรู้ตอนนั้นก็นำเอาไปศึกษาไปเปิดความหมายเพิ่มเติมไปดูตัฟซีรถ้าพี่น้องสามารถจะดูตัฟซีรได้หรือว่าใช้จังหวะเวลาดังกล่าวในการที่จะใคร่ครวญอายะห์นั้นๆข้อที่9ก็คือเวลาที่รู้สึกเดียวดายจริงๆแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาเหตุแห่งการประทานลงมาของซูเราะห์อัดดุฮาเนื่องจากท่านนบีเนี่ยได้มีความกุรอานขาดตอนไประยะหนึ่งแล้วก็บรรดามุชริกินมักกะก็ไปดูถูกเยาะเย้ยท่านนบีแล้วบอกว่าพระเจ้าของเจ้าเนี่ยทิ้งเจ้าแล้วโกรธเจ้าแล้วอัลลอฮ์ก็ประทานซูเราะห์อัดดุฮามาวัดดุฮาขอสาบานกับเวลาสายวัลไลลีซาซะจาและเวลากลางคืนเมื่อเงียบสงัดเมื่อมืดมิดมาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลาพระเจ้าของเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเจ้าและไม่ได้โกรธเคืองเจ้าแต่อย่างใดก็เป็นการประทานลงมาในช่วงที่ท่านนบีรู้สึกเดียวดายท่านนบีได้รับการปลอบใจด้วยการอัลกุรอานและเราล่ะเวลารู้สึกเดียวดายเรารู้สึกนึกถึงอัลกุรอานหรือเปล่าถ้านึกถึงอัลกุรอานแสดงว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราจะไม่มีทางเหงาแน่นอนข้อที่10เวลาที่10เมื่ออยู่ในบ้านหรืออยู่ในมัสยิดนะครับเพราะมีสุนนะจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้อ่านเช่นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บ้านใดที่อ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ชัยฏอนจะไม่เข้าบ้านนั้น3วันใช่ไหมครับแล้วก็จังหวะที่เราอยู่ในมัสยิดครับอยู่ในสถานที่ที่เงียบๆมัสยิดก็เป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อ่านคำพูดของอัลลอฮ์ในบ้านของพระองค์เวลาที่11เวลาทองเช่นกันคือก่อนนอนบางซูเราะห์เช่นซูเราะห์อัลมุลกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านก่อนนอนแล้วก็สามารถที่จะอ่านหรือสอนให้ลูกอ่านหรือ3กุนก่อนนอนหรือกุนยายท่านกาฟิรุนท่านนบีก็เคยอ่านก่อนนอนเช่นกันแต่อ่านแบบไหนถ้าเรารู้ความหมาย3กุนเนี่ยเราอ่านแบบตะดับบุรแบบค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบอ่านนะครับแล้วก็เวลาสุดท้ายที่ผมแนะนำในหนังสือเล่มนี้นะคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานก็คือเวลาที่ส่งเสริมให้อ่านอายะหรือซูเราะห์ใดเป็นการเฉพาะเช่นเวลาวันศุกร์เนี่ยมีจังหวะเวลาที่ให้อ่านซูเราะห์กาฟีเราก็อ่านซูเราะห์กาฟี พร้อมกับใคร่ครวญสุเราะห์นั้นๆนะครับหรือจะในจังหวะช่วงเวลาอื่นๆเช่นตอนตื่นนอนท่านนบีอ่านอินนะฟีคอลกิสซามาวาติวัลอัรฎในตอนท้ายของสุเราะห์อาลอิมรอนเป็นต้นเราก็สามารถจะอ่านแล้วก็ใคร่ครวญได้นะครับพี่น้องก็สามารถจะเลือกในเวลาต่างๆนี่คือผมเรียบเรียงมานะครับอยู่ในบทที่8เนี่ยเฉพาะบทนี้บทเดียว12เวลาทองของการใคร่ครวญแล้วก็ในเนื้อหาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับที่เป็นตัวบทจากอัลกุรอานจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับใช้เวลาให้คุ้มค่าเนี่ยต่างๆนะครับถ้าใครสนใจจะศึกษาเพิ่มเติมมีทั้งหมดเนี่ย10 บทก็เหมือนกับหนังสือ10 เล่มนะอยู่ในเล่มเดียวทำไมต้องใคร่ครวญอัลกุรอานใครอยากที่จะให้ชีวิตมีคุณภาพนะครับด้วยกับการมีอัลกุรอานเป็นทางนำใช้อัลกุรอานเป็นใคร่ครวญเนี่ยอัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานลงมาตอนท้ายของเล่มนะกิตาบุลอันซันนาฮูอิลัยกะมุบาระกุนผมนำเอาอายะนี้มาเป็นการตักเตือนตัวผมแล้วก็ทุกคนที่ได้อ่านว่าคัมภีร์เล่มหนึ่งที่มีความจำเริญอัลลอฮ์ประทานมาให้กับเจ้าคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อพวกเขามนุษย์ทั้งหลายทุกคนมีหน้าที่ที่จะใคร่ครวญอายะต่างๆของคัมภีร์นี้และจะได้รำลึกได้เมื่อเราเป็นอุลุลอัลบับหลังจากใคร่ครวญแล้วก็จะกลายเป็นปัญญาชนแน่นอนนะครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด10 บทหรือรวม10 เล่มไว้ในเล่มเดียวราคารวมส่งเนี่ย 2,000 บาทคนชมคลิปนี้ได้ราคาพิเศษ1790นะครับพร้อมกับแถมหนังสืออัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาเล่มนี้เล็กๆนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งจากการใคร่ครวญผมรวบรวมเล่มนี้เนี่ยมีสุเราะห์อัลฟาติฮะห์5อายะแรกของสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะกุรซีแล้วก็3กุลนะครับก็มีประมาณ 4-5 สุเราะห์สั้นๆตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็สามารถจะเอาไปเป็นตัวอย่างของการใคร่ครวญได้อัลกุรอานนะครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะพร้อมกับของแถมเหลือได้10 ชุด1790 บาทใครสนใจพี่น้อง CF 1790 แล้วก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจอย่างมากนะครับตัวอย่างต่างๆที่เราสามารถจะใช้ในการใคร่ครวญได้ในทันทีก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้อย่างเช่นฝากไว้สุดท้ายนะในบทนี้บทที่5การใคร่ครวญอัลกุรอานใน8ด้านของชีวิตมี8ด้านของชีวิตแล้วก็มีตัวอย่างการใคร่ครวญให้เรียบร้อยใครสนใจพี่น้อง CF 1790 ได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์